สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูล้องชานมื้อนี้ก็มาพบกับกุ๊กกิ๊กตากล้องทั่วไปเนาะตากล้องน้องอูกับตากล้องน้องตุ๊ก <laughs> มื้อนี้เฮาสองคนมานาแล้วตอนสวยพักสวยเฮาสองคนสิไปเอามากอ่า
มักไฟ
มักไฟอยู่นาไอมาดเนาะทุกคน
บอ
อ่ะบ่แม่นก็นาไอมาดตัวตอนทิ้งเทิงคังค่ะ
ลาซุ่ม
นาเราสู้เอาบ่แม่นว่าเออซั่นบ่แม่น <laughs> อ่าตุ๊กบ่ได้ไปนำเนาะตุ๊กอ่านอยู่เที่ยงอ่าล้างถ้วยเนาะมื้อนี้อูกับกุ๊กกิ๊กไปไป
ไป
เจอกันทุกคน เดี๋ยวอูติดรถก่อน ได้บ่ตุกอีก
เอาสิถอยหลังให้เด้อฮะ
ก่อนเด้อ อันนี้เป็นทางไปทางอันนั้นเนาะ ทางอันนาอู้กับนากุกกิก
ทางเข้าสวนยาง
ทางเข้าสวนยาง เออทางเข้าสวนยางตุก โอ้โห อันนี้เป็นดอนเที่ยงเก้าเด้ออันนี้ เดี๋ยวบริกุกกิ๊กอันนี้มีมากอันนั้นบอก
ต้องมี
เอามีว่ะ
เออมีบ่
จะเป็นบ่ บ่อู้บักมีแต่ก่อนเที่ยงของพี่ตัวเนาะมองเดือบ่
บอยส่งถูก สุ่มไผ่
ตะกี้ย่างมือหนาทางนี้
นั่นน่ะ
ผักเน่าก็ตายหมดแล้วเนาะ
ตะกี้ผักเนาอยู่ในปุ๊บนะ เนาะ
แม่น โอ้ เออ คุณอันนี้นา นี่นะนะคะทุกคน
ใกล้จะถึงแล้ว
อันนี้เป็นดันขังเพออันนี้
ข้างเพิ่น
อู้ทุกคนเบิ่งมังเงียว
มังแงหวานหวาน
มังเงียวอยู่ไหนมากอันนี้ตัวหมักไฟ
เออกินแม่คำไอ้นี่หวานหวานเลย
เอาอันนี้เป็นของเราสู้หรอวะ
เออ
โอ้แต่ก็อ๋อ
ไอ้คำต้นนี่นะสิแม่หวานหวานแหละ
เอาตัวนั้นดิ
ต้นนั้นธรรมดาตัวนี้หวานก่อนก็ดิ
ป้าทุกคนเบิ้ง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 แค่เดี๋ยวเอาขึ้นเอาวะ
โดดกินซิมก่อน
นี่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 ทุกคนป้าบอกนี่นี่ นี่นี่นี่วักไฟ นี่ กุกกิกตัวสมบัตินี่บ้านนี่แม่นป่ะ
หวานแท้
แม่นป่ะ
อืมหวาน นี่หวานมันบ่
อ้า ซ้ำ
ตัวเอ๋ยอู้นะทุกคน พี่ ทุกคนมันสุกเมื่อแล้วเนาะทุกคนเบ เออตัวนี้หวานแท้
เดี๋ยวบอกดู
ไม่ได้ตัวละ
เดี๋ยวคำเจ้าเลิกกันไปแม่
เขากินก้อนก็ได้ไอ้นี่
กุกกิ๊ก เธอตัวสั้น
แซ่บเอาตัวนั้นน่ะ
ส้มโคตรส้มเลย
ฮัลโหลบอกว่าอย่ากินอย่ากินกันอย่าง
ขี้นี่แหละ โอ้ตัวนี้ในมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นบ่ นี่ นี่โอ้อันนี้อันนี้เป็นเขตเขตแต่ก้อนเป็นเขตอันดินพี่น้องเอ้ยดินดินแถวนายมาก มันบ่มีอันเดอร์ บ้านเลย ส้มหมด
เลย
ส้ม
ง่ายอ่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
นึกว่างู
คุกกี้มันส้มมันบ่ได้บ้าน
แม่มือนั้นเราก็ไปตุ้งมาเอาบอกมันบ้านน่ะ
มา ทุกคนเบิ้งมักไฟไล่บอกกิ๊กเนี่ยมาเบิ้ง
ลายแท้มันจะเต็มต้นเลย
คน เต็ม
อ๋อมันบ่แซ่บขึ้นเอาพุ่น
ขึ้นเอามองเด้อ
เนี่ยงามขึ้นก็ได้ อืมบ่เอาบ่เอา
เอามองเด้อจะฮีแซบสัน ในทุกคนเบิ้งมักไฟ
เขาขึ้นเอาเธอบ่
อ่ะจับกล้อง จับไทยดีแม่ อย่ามาอย่ามา
ไอ้คำนะเฮ็ดเฮาขาสั้นเลย
เออเออเออ
จะไปเอาหมดอยู่ซื่อ
จ้า
ฮะ
มามดส้มเอ้ยอย่ากัดเอ้ยเอ้ยขึ้นได้เอ้ยสิให้กินน้ำ
เออ
เออ ไม่ได้ไม่ได้
เขาขึ้นบ่เขาขึ้นบ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณเป็นอะไรกับต้นไม้วะ
คุณขึ้นสิกุ๊กกิ๊ก
หาค่อยมาเอาเงินให้ค่อยสองแสนแม่
สิ้นเดือนก็จะได้เงินแล้วอดทนอดทน เออเออ โอ้ยอย่าเห็นนั่นไหม เออ เออ เต็มต้นเลย
แม่ตึงตึงก่อน
ฮะ
แม่ตึงตึงก่อน
เออ เขียวเขียวเขียวลงขนาด เอ้า ทุกคนเบิ่งไหม มักไฟพุ่น
ยานเจ้าของเขามาเห็นวะ
บ่นี่ นี่
อุ้ยหลุดมือ
เก็บดีๆแม่อย่าให้มันเฮียมันแตกออกจากกัน นี่ทุกคน
ว้าบ่ได้ขึ้นโดนนะเว้ยตึ้งจนเต็มต้นเลย
เออ เอาตัวตึ้งๆอ่ะบอกกิ๊กมันจังบ่ส้มแม่นบ่
อืม นี่ นี่
อันนี้บ่ส้มว่ะ
อืมซีมเบิ้งแม่บ่ปานเด้อ
นี่ อ่านี่
เอาอีกเนาะ
เอาอีก คุกกี้เอาสลิปได้ เอาพอกินแล้วยากกุ๊กกิ๊กเอาหมด
โอ้
โอ้ นี่ ฉันจะทำที่เอามาวางไว้ก่อน นี่ นี่อึบ ป้าพุ่น ป้า บ่มอกไม้ป้าทุกคนพุ่น อ้อ
โอ้ข้ามาเก็บมาเอา รูปหนึ่งครับ
มา โอ้ พอละกิ๊ก
ว่างเลย
ไป ทุกคนเดี๋ยวอู้สิลองซิมเบิ่งเด้อ อืม เอามักตึงๆนี่เนาะเดี๋ยวสิลองซิมมาส้มว่า
ว่าน
กูกิ๊กตัวกินตัวนั้นส้มบ่ส้มนี่
คือน้ำลายเป็นอะไร
อืม นี่คือว่านกิ๊ก
อ้าวเขาบอกแล้วเด้บุเสือนะโอ้
มะไฟหวาน อืมหอมอีกเลยเนี่ย
พ่อมาอยู่ตรงต้นนี่
อืม
ยังยังอีกยังบุมาเอาเฮาปานนี้
ใส่ใส่มอง อึบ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 เออ
มันป้องน้ำงาตัวหัวเพียบนะบอกเลยไล่ตกจริงๆ
นี่ นี่พอแล้วทุกคน พุ่น อู้หู ทุกคนเบิ่งนี่พุ่น ต้น บางต้นมันมีเต็น มักไฟเต็มเลย
เฮ้ย
ไป
เนี่ยเขาตาหาง ไป
ไปเอาไหมเก็บ
อู้อันนี้นะเอาคำเหยียบแตก
ไปเก็บเสื้อทอง เก็บ
นี่คือ นี่คือมีทุ่ง
นี่ บูมีแค่เก็บเสื้อเสื้อ อืม ไม่น่าแซ่บบ่ อือหือ ไป
มักไฟแถวตุบแม่ของเฮงว่าน
ยกขึ้นดู นี่ ไปวันนี้เมื่อเจอกันอยู่เที่ยงเด้อทุกคนเด้อ น้องตุกเราเป็นทาสลมเนาะ <laughs> นั่งบ่ได้ได้ที่นอน <laughs> ป่านแม่เขาว่าให้เราเป็นทาสลม <laughs> นี่ โอ้โห เอามากินดูรสชาติเป็นยังไง
เออเบอร์เกอร์
อยู่เที่ยง พักผ่อนตามอัธยาศัย
อืม
จับ อ่า
ตั้งกล่อง
นี่ทุกคนมันจะเป็นสีแบบนี้ ตัวสีขาวคุกกิ้งให้กินทั้งส้มทุกคน อ่าเอ้ยคิดว่ามันก็ส่งเป็นแต่เนื้ออันนั้นเด้
อ้าวเจ้าคุณว่ามันว่านฉันได้เบิ่งทรงเนื้อมัน
แต่บ้าน
ส้มเจ้าคุณ
มีค้างส่วนนะไม่ซักกันบ่มีสิหัวเอา
เนี่ย อืม อ่ามาอยู่นี่มาอยู่นี่เออ
ดูไหมอ่ะ อ่ะ
อ่ะทำเขากินนะนี่ทุกคนหลังจากที่อัน อูไปกินมักไฟมาแล้วเนาะอูที่ย่างไปลิ้นเถียงกุกกิกด้านพุ่น ทุกคนเบิ่งน้ำซาง โอ้โหเลิกน่ากลัว ใส่อันนี้เนาะใส่ทางนี้ ลงไป เดี๋ยวอูสิไป เถียงกุกกิกเนาะอยู่พุ่นเนาะ อึบ อึบ เย็น อากาศเย็นขนาดพุ่นลมพัดจอยจอย นี่ทุกคนตอนนี้อูก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เข้าให้อันใส่เฮ็ดเข้าให้แล้วก็มันแดดฮ้อนแล้วก็ฟ้าวใส่ฟ้าวแล้วอันเด้อเนาะทุกคนแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปอันตอนนั้นค่ะกลับมาเด้อแม่ให้ได้กินแม่
เฮ็ดคนปลา
เออ มาเอาเอาบางอย่างได้ป่ะ เออ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งอ่ะมื้อนี้น้องอูไปนาน้องอูบ่ได้อยู่เฮือนก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่งอัน อันนี้แม่จันนี้ทุกคนสั่งเอียงมาครบแล้วเนาะ สั่งทรายมาเมื่อวานนี้พูดทรายนี่ทรายมาเมื่อวานนี้ อันนี้ทราย รถหนึ่ง กำลังเริ่มก่อแล้วเห็นปะ นี่ อันนี้เป็น หิน ซีมังจะไว้ใส่หัวอ๋อนี่ซีมังนี่ ซีมังแล้วก็เล็ก มื้อเช้านี่ไปสร้างเครื่องมาไว้แล้วเขาจะเอามาเนาะนี่เล็ก เห็นบ่ นี่เริ่มก่อแล้วเด้อนี่ เริ่มก่อละ ใกล้สิแล้วละอีกประมาณบ่เกินสองทิศอูคิดว่าน่าจะแล้วเนาะสองทิศสามทิศ นี่โอ้ดีใจใกล้สิแล้วแล้วกลับมาเฮือน กลับมาเฮือนไปอันช่วยน้องตุ๊กเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมากลับมาเฮือนเห็นอันนี้รู้สึกดีใจนะทุกคน นี่อันนี้มัน เพิ่นเฮ็ดบ้อนไว้อันคนปูนอีหยังไงนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นห้างละนี่ นี่ ใกล้แล้ว อู้ทุกคนเสียงเพลงดังเอาแท้ว่าย่านติดลิขสิทธิ์กับป่านั้นดิ <laughs> ทุกคนเพลงมันดังน้องอูก็เลยขึ้นมานี่นะลงไปลุ่มมันคือว่าเพลงดังเข้าดังเข้าบ่อยากเสียคลิปนี้ไปนะทุกคน <laughs> ติดลิขสิทธิ์กะคลิปนี้อูก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อพาอันสิพาแม่ไปตลาดก่อนอันน้าเบ้าน้าเบ้าบอกว่าให้อันเอาอัน สั่งเล็กมาสั่งเล็กสิบมามาอีกเพิ่มอีกเนาะ <laughs> นี่ ฮอนเดี๋ยวกลับมาจังค่อยอาบน้ำ มาต้องมาแต่งให้ตัวเองคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย